สวัสดีค่ะ ครอบครัวลอยสนั่นค่ะมื้อนี้เพ่นกับสิพามาเฮ็ดโจ้กไข่ขาวเนาะค่ะ อันนี้เพ่นใส่เป็นไข่ไก่เจ็ดหน่วยเนาะค่ะ ค่ะ เครื่องปรุงของเฮาก็สิมี อันนี้ก็เป็นกระเทียมเจียวค่ะ แล้วก็ต้นหอมซอยเนาะค่ะ หอมผักชีซอยเนาะค่ะ ค่ะ อันนี้ก็สิเป็นอ่าน้ำเปล่าค่ะ ไว้สำหรับผสมไข่ขาวของเพ่นเนาะจ้า เดี๋ยวเฮามาแยกไข่แดงกับไข่ขาวออกจากกันเลยค่ะ เวลาแยกไข่แดงกับไข่ขาวค่ะ เพ่นก็ก็สิค่อยเฮ็ดเนาะค่ะ เพราะว่าถ้าเฮาเฮ็ดแห้งสิไข่แดงก็สิแตกได้จ้า หลังจากที่แยกไข่ขาวกับไข่แดงออกจากกันแล้วค่ะ เพ่นก็สิใส่น้ำลงไปประมาณแก้วหนึ่งค่ะ หลังจากนั้นก็สิตีไข่ค่ะ ตีไข่กับน้ำเนาะค่ะ ให้เขาเข้ากันค่ะ จากนั้นเพ่นก็จะเอาน้ำมันบักพร้าวลงไปค่ะ ตอนนี้เพ่นยังบ่ทันได้ตั้งไฟเลยค่ะ เอาน้ำมันบักพร้าวลงไปแล้วก็ คนไข่ขาวของเฮาให้ ละเอียดก่อนเด้อค่ะ ให้เขาเข้ากันกับน้ำกับน้ำมันก่อนเนาะค่ะ เวลาเฮามาเฮ็ดเนาะค่ะ สาเหตุเป็นหยังต้องใส่น้ำมันเนาะค่ะ เพราะว่าถ้าเฮาใส่น้ำมันนี่เขาสิบ่ได้ติดกระทะติดหม้อของเฮาค่ะ การใส่ไฟก็ใส่ไฟอ่อนๆเด้อจ้า เพราะว่าเฮาต้องคนไปเรื่อยๆค่ะ การที่เฮาคนไปเรื่อยๆค่ะก็เพื่อบ่ให้ไข่ขาวของเฮาจับตัวกันเป็นก้อนๆเนาะค่ะ เขาก็สิออกมาหน้าตาคล้ายๆโจ๊กเลยเนาะค่ะ อันนี้เพ่นกาสิเฮ็ดกินเพื่อลดน้ำหนักเนาะค่ะ ตอนนี้ไข่ขาวของเพ่นก็เริ่มจับกันแล้วค่ะ ก็เริ่มออกเป็นสีขาวๆแล้วเนาะค่ะ เพ่นสิกวนแบบนี้เนาะค่ะ จนกว่าไข่ของเขาสิสุกเลยเด้อค่ะ เพราะว่าเฮาต้องคนไปเรื่อยๆค่ะ เพื่อบ่ให้ไข่ขาวจับตัวกันเป็นก้อนๆเนาะค่ะ ให้เขามีลักษณะหน้าตาคล้ายๆโจ๊กเลยเนาะค่ะ เมนูจานนี้ก็มีโปรตีนหลายเด้อค่ะ เหมาะสำหรับคนกำลังลดน้ำหนักเด้อจ้า หรือกินเพื่อสุขภาพก็ได้ค่ะ อันนี้เพ้นเศษเป็นโจ๊กไข่ขาวซื่อๆเนาะค่ะ ก็คือบ่ได้ใส่อีหยังเนาะค่ะ ถ้าท่านใดต้องการอ่าเอาหมูหมูสับหรือว่ากุ้งใส่ก็ตามใจชอบได้เลยเด้อจ้าเฮาก็ปรุงตามชอบตามที่เฮาชอบได้เลยค่ะ อันนี้เพ้นอันคนเพ้นใส่แบบไฟอ่อนๆเลยเด้อจ้า เพราะว่าเฮาใส่ไฟแห้งบ่ได้เด้อค่ะ ถ้าการใส่ไฟแห้งนี่สิเฮ็ดให้ไข่ขาวของเฮาไหม้ได้จ้า ค่ะ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ เมนูโจ๊กไข่ขาวของเพ็ญก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า แค่นี้เฮาก็ได้เมนูแซ่บๆเพื่อสุขภาพไปถ้ากินแล้วเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า สวัสดีค่ะ